มืดคือกันเลย ขอบเขาเลย ลูกสูบก็ดำเลย
เงี้ยๆ เลย
ถ้ามันบ่เข้ากับหมุนหาตัวแนวหนึ่งก็ยังหมุนหาอยู่
หมุนไป
กลับมาเลี้ยงมาหมุนหาตัว
A few moments later.
มืดไปได้กับค่ำถือเดียว
ค่ำถือแล้ว เข้าแล้วบ่
เออ เข้าหรือบ่เข้า
ถ้าบ่เข้าก็สิยกขึ้น
เออ ยัง
แล้วเรามาแล้วเราบ่
12 ครับ
คิดเครื่องเนี่ย
อันนี้เบอร์ 12 14 เข้าไปใส่อยู่
ได้ละป๋าบอลหนึ่ง
ไอ้ตัวที่เบอร์ 14
ป๋าพิษนี่
ตัวนี้มันเข้าแล้ว แต่ว่ามันจะ
เอาไปเสี่ยงมัน
นั่นดิ ตัวนี้มันเข้าอยู่
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
แต่ว่าตัว
เนี่ยเบอร์ 14
อ่ะ แก้ยังครับ บอกแม่กันนะ
มันจะมาเล่นมากแก้เบิดตัว สิแก้แต่เราบ่ได้นะ
เออ
แก้เบิดตัวอันนี้เนี่ย
มันแรงมันแดกแต่เขาอะ เราบ่แดกว่ะ
โอ้ ลองอยู่เด้อ แต่ว่าหม่องมันเย็นนั่นสุขสำราญเย็นดีอยู่
อ๋อ โอ้ย ยังดีสอนอยู่อ่ะ
ในเป้าทั้งอยู่ครับเนี่ย
A few moments later.
เดี๋ยวมาลงมาปลามีคนจอบ
เออบาดนี้
โอ้ย กูมุน
ว่าอยู่นี่มากเหมือนกัน
ประกอบเรียบร้อย ลืมใส่แผ่นกันสาดน้ำมันครับพี่น้อง
บ่เปิดหมดมันบ่เข้าเด้นี่
ไฟก็บ่เปิด มันมายังขึ้น เป็นจังซั่น อุ้ย ห่วงเด้ เข้ามา
มันบ่เห็น
มีปัญหา มีปัญหานิดเดียว 5 นาที
จะใส่ความรู้สึกบ่ครับ สมมุติไปซ่อมเรือ อันเรืออยู่กลางทะเลบาดนี้ ลืมน็อตเบอร์ 10 กับลืมไปประแจแหวนข้าง จะมาเอาบ่
บ่ได้เอาแล้วมันตกน้ำ
ประแจแหวนข้างอยู่อีกฝั่ง แต่ว่าขี่ลงทะเลไปแล้วลืมประแจกลับมาเอาใหม่
บ่กลับมาเอามาสิได้
เลยเนาะ คันบ่ได้เนาะครับ
A few moments later.
มันแม่นอยู่เว้ย ฮะ โอ้ มันก็หมดอายุนะ
ไปกัน
ครับ
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
โอเค ครับจริง คุยดิ เอง
โอ้ลงตามดี
ตัวนี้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 
ตัวนี้ก่อน
สุดนี่สุดนี่อย่าฟ้าเอาใส่น้ำนี่
บ่จะใส่ที่หลัง
บ่ได้ต้องใส่ไปน้ำกันใส่น้ำกัน
ใส่ไง
เจ้ามาเชียร์ไฟที่ นี่มันบอกเข้ากันนี่น้ำกันยังมาเถียงกันอยู่
บ่ได้
ว่ากอกับบ่ได้กอนำกันดิ
A few moments later.
ดึงมาดึงมาก่อนให้แล้วดึงมาก่อน
มาแล้ว
นี่แหละเฮ็ดจนเครื่องมุนยังว่าบ่เข้ากัน
เออไว้มึงโอเคนะ